สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการดีๆที่จะทำให้ทุกคนได้สนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของชุดนะครับผมตระกูล CHT-TD ที่ออกมาซีรีส์นี้กันนะครับ ก็จะสุดที่ ที ดี ศูนย์สี่ขีดหนึ่งแล้วก็ขีดสองนะครับผม แต่นี่คือผมไม่ได้บอกว่าอนาคตจะไม่มี ที ดี ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ อาจจะมีออกต่ออีกก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมันออกมาเป็นเซตแรก ที ดี ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งยันศูนย์สี่นั่นเองนะครับ ก็สำหรับชุดนี้นั้นเนี่ยก็จะมีของเสริมต่างๆมากมายนะครับผมแถมเสริมการ stride ด้วยมีฐาน stride ให้เล่นนะครับ มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผม ถ้าอยากจะรู้ข้างในมีอะไรบ้าง จะแกะข้างในแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับผม
โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นนะครับชุดสุดท้ายจากซีรีส์ CHT-TD ที่ออกมาในเซตแรกนะครับผมก็จะเป็นตัว ที ดี ศูนย์สี่ขีดหนึ่งและขีดสองนะครับผมกล่องสุดท้ายนั่นเองย้ำอีกทีนึงก็คือสองกล่องนี้เนี่ยของข้างในเหมือนกันเป๊ะนะครับต่างกันแค่การ์ดฟลอยที่แถมหน้ากล่องแล้วก็พวกตัว packaging เท่านั้นเองนะครับผมงั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้กล่องสุดท้ายขอแกะกล่องนี้แล้วกันนะครับผมกล่อง ศูนย์สี่ขีดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมานะครับผมให้ดูทีละใบเลยว่าของข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับโอ้แต่เยอะจริงๆนะครับผมชุดนี้ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับจากเกรดศูนย์เหมือนเช่นเคยนะครับผมเริ่มที่ให้เกรดศูนย์นะครับอันนี้คือ Critical Trigger มันแก้วเป้าหมายแล้วก็เป็นตัวที่มี skill ผู้เริ่มต้นด้วยนะครับคือใช้ใบนี้เป็นตัวเริ่มได้เลยนะครับผมก็เป็นตัวเริ่มแบบมี trigger นะครับแล้วก็ไม่สามารถวนกลับเข้ากองได้เหมือนกับการ์ดยุคเก่าๆนะครับผมก็ต้องใช้ไปนะครับเป็นตัวเริ่มอย่างช่วยไม่ได้นะครับผมก็ให้มาสี่ใบแล้วก็จะมีนะครับผม Heal Trigger นะครับอ่าใบนี้ชื่อว่าภาวินีพา Shooting นะครับผมก็ให้มาสี่ใบเช่นเดียวกันนะครับ Shooting ก็น่าจะหมายถึงปืนที่เขาถือมั้งนะครับผมใช่ใช่ตัวนี้ก็ไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมนะครับต่อมาจะเป็น Stand Trigger นะครับผมก็จะให้แบบมี skill มานั่นก็คือ Lapis Lazuli อ่าเหลียวมองนะครับผมก็ตัวนี้มี skill นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบอ่ารู้สึกชุดอื่นจะมีให้นะครับจะซ้ำเหมือนกันนี่ก็ให้มาสี่ใบแล้วก็จบที่ Draw Trigger นะครับผมซึ่งเป็น Exclusive ของชุดนี้นะครับนั่นก็คือ Oni Pastel Life นะครับผมตัวนี้มี skill ด้วยนะครับเป็น skill ที่ดีมากก็คืออ่ายัด soul บวกสามพันนั่นเองนะครับผมก็ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับซึ่งถ้าเกิดซื้อชุด ศูนย์สี่สอง จะได้เป็นฟลอยหน้ากล่องมาด้วยนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวเริ่มนะครับตัวนี้ก็จะให้ trigger แบบสมดุลอีกแล้วนะครับทุกชุดจะเป็น trigger สมดุลหมดเลยก็คืออย่างละสี่นั่นเองนะครับผมต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งก็จะให้นะครับผมเริ่มที่ Perfect Guard ก่อนเลยละกันนะครับกับ พี จี นะครับผมการพิทักษ์โยนาสดใสนะครับอันนี้เป็นแบบที่พอใช้แล้วถ้าเกิดเห็นตัวเองใน drop zone นะครับผมคือมีการใช้ไปแล้วก็จะได้จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับผมก็เหมาะสำหรับ deck อ่า Legion ก็ได้นะครับผมแต่ Legion ใช้ Crystal Wall น่าจะดีกว่าเหมาะกับ deck ที่ต้องการทำ combo นะครับผมหรือว่ามีการที่ต้องแบบหาเพื่อมากด combo หรือบางคนแบบว่าเผื่อแบบเอ้ยฉันต้องการเปลี่ยนการ์ดบนมือบ่อยๆเพื่อหา พวก G Guardian นะหา heal มาใช้ G Guardian อะไรเงี้ยก็ลองไปใช้ดูได้นะครับผมค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่มันจะไม่ใช่ พี จี หงายแดมนะครับ พี จี หงายแดมอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับผมต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับผมเกรดหนึ่งอ่าก็จะให้นะครับอ่าใบนี้จากเพจเย็ดเครนะครับกับเย็ดเครฮานั่นเองนะครับผมให้มาสามใบนะครับ แล้วก็จะมีเกรดหนึ่งนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นวานิลาธรรมดานะครับไม่มีความสามารถอะไรกับแค่ผู้ชายธรรมดาโจทย์ของหัวใจนะครับผมพลังโจมตี แปดพัน นะครับแต่ไม่มี skill นะครับก็ให้มาสี่ใบนะครับผมเท่านี้ต่อมาครับอ่าตัวนี้จะเริ่มติดชื่อแล้วนะครับผมก็จะเป็นเกรดหนึ่งใบสุดท้ายนะครับให้มาสองใบกับ Pixel Crazy แปด บิตนะครับผมมนุษย์เลเวลหนึ่งนะครับตัวนี้ก็มาจากเพจ Pixel Crazy แปด บิตซึ่งเป็นเหมือนกับธีมหลักของชุด ที ดี ศูนย์สี่ ก็ว่าได้นะครับผมตัวนี้ให้มาสองใบตัวนี้คือเสียดายมากค่อนข้างจะเก่งนะครับควรจะมีสักสี่ใบนะครับผมเก่งมากๆทำ combo กับตัวเยเคเกตสามนี่คือสนุกเลยนะครับผมผมบอกไว้เลยก็ให้มาเพียงแค่สองใบนะครับอย่างที่บอกตัวเองเก่งจะให้มาน้อยนะครับควรจะหาเพิ่มนะครับผมอ่ะเกรดหนึ่งหมดแล้วต่อมาเป็นเกรดสองนะครับผมก็จะให้วานิลานะครับให้มาสี่ใบกับแค่ผู้ชายธรรมดาเมื่อเธอยิ้มโลกก็สดใสนะครับผมน่ารักมากให้มาสี่ใบนะครับผม ตามมาด้วยนะครับเกรดสองนะครับผมอันนี้มาจากเพจนะครับผม Pixel Crazy แปด bit เช่นเดียวกันกับ Pixel Crazy แปด bit มนุษย์กาลานะครับผมให้มาสี่ใบเลยนะครับตัวนี้จะมีความสามารถในเรื่องของความถึกทนทนนะครับถึกคืออึดทนนะครับผมก็มีทั้งต้านทานทั้งบวกพลังป้องกันให้ตัวเองนะครับผมดีมากใช้ได้หลากหลายสถานการณ์จะบุกก็ได้นะครับผมจะตั้งรับก็ดีแถมตายยากมากๆด้วยนะครับผมเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะเก่งนั่นเองนะครับแล้วก็ติดชื่อ Pixel Crazy แปด bit ไว้ให้ไปกด combo ต่อได้นะครับต่อมาก็จะเป็นเกรดสองอีกนะครับผมก็จะให้ตัวนี้ครับกับ Pixel Crazy แปด bit นักแคปในตำนานนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ให้มาสี่ใบครับเป็นตัวที่เล่นง่ายมากครับตีแล้วบวกสามพันถ้าเกิด van ติดชื่อนะครับผมก็เล่นง่ายใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยให้มาสี่ใบด้วยใจดีมากครับปกติแบบจะให้มาประมาณสักสองใบให้เป็นกล่องทีดีเก่าๆอะไรเงี้ยอ่ะเกรดสองหมดแล้วครับต่อมาก็จะเป็นเกรดสามนะครับผมก็จะให้นะครับเริ่มที่ใบนี้ครับกับผู้ชายใส่แว่นคู่รักเกมเมอร์นะครับคู่นี้อิจฉาเหลือเกินนะครับก็ให้มาสามใบแล้วผมแบบตัวง่ายๆครับตีความหนึ่งบวกสามพันนั่นเองนะครับผมต่อมาครับเป็นเกรดสามที่ผมสนใจมากนะครับผมนั่นก็คือเยดเครฮิตนะครับผมใบนี้เก่งครับเป็นเกรดสามที่เหมาะจะลงช่องเรียวมากด้วยความที่ว่ามันถ้าเกิด G เบรกหนึ่งตีนะครับตีแล้วมีการ boost ตีมากับฝั่งตรงข้ามก็ความหนึ่ง stand หนึ่งใบบวกสามพันอ่าบวกสี่พันด้วยนะครับเป็นตัวที่เขาจะเก่งและแรงมากๆนะครับผมโอ้เก่งจริงๆได้ให้มาสี่ใบด้วยเป็นอีกหนึ่งใบที่ควรจะมีติด deck ไว้นะครับก็ติดไว้สัก สองถึงสี่ ใบที่กำลังดีเลยแนะนำครับผมทำ combo ได้ดีมากแถมให้มาถึงสี่ใบด้วยคุ้มค่าสุดๆนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะให้เกรดสามตัวหน้ากล่องครับตัวนี้เป็นฐาน stride ด้วยนะครับผมนั่นก็คือ Pixel Crazy แปดบิตนะครับผมแมวแย้มแปดบิตครับตัวนี้ก็จะได้แบบถ้าเกิดซื้อขีดหนึ่งก็ได้ฟอยล์หนึ่งธรรมดาหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อขีดสองก็จะได้ธรรมดาสองใบนะครับผมเพราะว่าตัวหน้ากล่องขีดสองจะเป็นตัว trigger ที่เป็นฟอยล์นะครับก็เป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายและเก่งนะครับเพราะว่าใช้เน้นปั๊มพลังนะครับผมแล้วก็เป็นฐาน stride ให้กับสาย Pixel Crazy แปดบิตด้วยนะครับผมก็แนะนำนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับให้มาสองใบและสุดท้ายนะผมก็จะให้เกรดสี่นะครับของสายนี้เหมือนกันกับ Pixel Crazy แปดบิต ชาวโซเชียลนะครับผมเป็นตัว stride นะครับให้มาสองใบซึ่งก็เล่นคู่กับสาย Pixel Crazy แปดบิตอยู่แล้วนะครับก็ให้มาสองใบนะครับผมถ้าอยากจะให้แบบฟูๆนิดนึงก็เปิดสองกล่องหาตัวฐาน stride กับตัวเกรดสี่อย่างละสองดีกว่านะครับเดี๋ยวขอพูดถึงกล่องนิดนึงเลยกว่าสำหรับกล่องนี้นะครับผมชุด ซี เอช ที ที ดี ศูนย์ สี่ สอง เนี่ยเป็นสาย stride นะครับสาย stride จ๋าเลยนะครับผมแบบเรียกได้ว่า stride ตีนะครับผมเรียกพวกจั่วปั๊มพลังอะไรว่าไปนะครับจับ stand ด้วยและเป็นอะไรที่ค่อนจะเล่นง่ายครับในบรรดาทุกชุดที่ผ่านมาผมค่อนข้างคิดว่าชุดนี้เล่นง่ายสุดแล้วนะครับเพราะว่า combo มันตรงๆนะครับอ่าตีฮิตอ่าละจั่วหรือจะลากแล้วก็ตีใช้อะไรเนี่ยใช้เย็ดแค่ฮิปอ่ะ boost ตี van คว่ำหนึ่งจับ stand อย่างเงี้ยแล้วก็ปั๊มพลังแจกพลังนะครับเล่นคู่กับตัวเกรดหนึ่งอ่ะตัวมนุษย์เลเวลหนึ่งเนี่ยก็เล่นได้อีกนะครับผมแล้วก็มีพวกแบบการ์ดวานิลาค่อนข้างเยอะหรือตัวที่ตีแล้วบวก สามพัน นะครับง่ายๆโดยรวมคือเป็นชุดที่เล่นง่ายมากๆนะครับเล่นเล่นง่ายแต่เก่งเพราะว่ามันแบบ combo มันตายตัวอยู่แล้วนะครับผมจั่วอะไรก็เล่นได้นะครับ combo ไหนก็เล่นได้เป็นหนึ่งในที่ผมแนะนำครับเพราะว่าเหมาะกับมือใหม่และเหมาะกับสำหรับคนที่แบบว่าชอบเพจอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแนะนำสำหรับชุดนี้ครับผมกับชุด ซี เอช ที ที ดี ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ก็ได้นะครับ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกับการ review ชุด ซี เอช ที ที ดี ศูนย์ สี่ หนึ่ง แล้วก็ขีดสองนะครับย้ำอีกทีนึงก็คือ สองกล่องนี้ของข้างในเนี่ยเหมือนกันมากๆนะครับคือแบบซื้อมาแล้วได้จำนวนการเท่ากันได้ชนิดการเท่ากันเลย ต่างกันที่ฟลอยหน้ากล่องแล้วก็ตัว packaging เท่านั้นเองนะครับผมก็แนะนำครับเก็บอย่างละหนึ่งครับผมจะได้ครบทุกรูปครบทุกแบบนั่นเองสำหรับวันนี้กับการ review คนต้องบอกว่าจบลงไปเท่านี้นะครับผมถ้าไงเดี๋ยวตอนหน้าจะมีอะไรมา review ต่อต้องติดตามชมให้ดีครับสำหรับวันนี้พี่ชินกับรายการ Inbox Forever ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า